สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่จะทำการดัดแปลงแก้ไข เครื่องซักผ้าฮิตาชิแบบมี 2 เดนน้ำนะครับ15 โล 16 โล หรือกี่โลก็แล้วแต่ที่มันมีเดนน้ำอยู่ 2 ตัวนะครับ เดนดึงน้ำออกและเดนยกคลัตช์นะครับ ทีนี้ เรามาเข้าใจกันว่าเราจะต้องทำยังไงและใช้งานยังไงนะครับ เพราะว่ามีหลายท่าน ทำได้แต่ใช้ยังไม่ถูกวิธีนะครับ แล้วก็ ต่อเดน อาจจะยัง ไม่เข้าใจต่อนะครับ แบบนี้ก็ว่าได้นะครับ ทีนี้ไม่รู้เขาจะต่อกันยังไงก็ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่วิธีต่อของผมครับสำหรับเดนน้ำมี 2 ตัวนะครับ ผมจะ ใส่สวิตช์4ตัว <laughs> เนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับสวิตช์4ตัวนะครับเนี่ยครับ มันจะต้องเปิดคู่กันนะครับ ถ้าเป็นตัวเปิดน้ำนะครับ เป็นตัวเปิดน้ำ และยกคลัตช์นะครับ เราจะใช้สีน้ำตาลนะครับ อันนี้เป็นของเดนดึงน้ำกับเดน ยกคลัตช์ เป็นสีน้ำตาลไอตัวนี้จะปิดน้ำนะครับ ตัวนี้ครับปิดน้ำนะครับ แล้วทีนี้ครับ แล้ว2ตัวนี้นะครับ มันเป็นสายสีม่วงนะครับ สายสีม่วงที่ออกจากเดนมานะครับ เดนออกจากเดนมา เป็นตัวของเป็นตัวสวิตช์ของ เดนดึงน้ำ <coughs> ตัวหนึ่งแล้วก็เดนยกคลัตช์ตัวหนึ่ง <coughs> มันจะต้องแยกกันแบบนี้เลยนะครับนะครับ ถ้าเราเอาสายมันมารวมกันนะครับ ระหว่างเดนน้ำ เดนดึงน้ำกับเดนยกคลัตช์เวลามันหมุนนะครับ รอบไม่ได้กันนะครับ พอรอบไม่ได้กันปุ๊บเนี่ยครับ สวิตช์แตะขาไม่ลงตัวกันนะครับ คือหยุดไม่พร้อมกันว่างั้นเถอะครับ มันจะทำให้ ทั้งเดนน้ำวนไปวนมานะครับ แล้วก็เดนยกคลัตช์ ก็วนไปวนมาคือ ยกขึ้นยกลงอยู่ตรงนั้นแหละครับ และไอ้ส่วนเดนน้ำก็ปิดน้ำบ้างปล่อยน้ำบ้าง คือมันวนไปวนมานะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้มันทำงาน ส่วนของใครของมัน เราจะต้องใช้สวิตช์ ของใครของมันไปเลยนะครับเนี่ยครับ ผมจะใช้4ตัวนะครับ เห็นไหมครับนะครับ4ตัวเลยครับเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเราจะเปิดน้ำ ถ้าเราจะปิดน้ำก่อนดีกว่าครับ เราก็จะปิดทั้งคู่เลยครับ ปิดแบบนี้เลยครับ มันจะปิดน้ำให้เรานะครับ อันนี้ เมื่อคลัตช์ ยกลงก็สู่ระบบของการซัก แล้วก็สวิตช์ตัวนี้ก็จะไปปิด เดนน้ำนะครับ <coughs> ทีนี้ ถ้าเรา จะปั่นมาดนะครับพูดจะปั่นมาดการปั่นมาดเราจะต้องมากดไอตัวสีม่วงนี่แหละครับ กดไอตัวสีม่วงเนี่ยครับ <coughs> พอ2ตัวถูกกดลงไปปุ๊บนะครับ มันจะทำงานกันคนละที่คนละทางกันเลย แต่มันจะ ยกคลัตช์ไปพร้อมๆกันนะครับ เนื่องจากว่า สายไฟมาอยู่คนละทิศละทางกันแล้วนะครับนี่ครับ ไอตัวนี้ก็จะ ยกคลัตช์ <coughs> เข้าสู่ระบบของการปั่นหมาด ไอตัวนี้ก็จะดึงน้ำปล่อยน้ำ ออกจากถังนะครับเมื่อได้เวลาเราก็จะมาหมุนปั่นหมาดนะครับแล้วทีนี้ครับ ระหว่างสวิตช์2ตัวนี่นะครับ คือพี่น้องสับสนนะครับคือใช้ไม่ถูกระบบของมัน ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเราจะซักนะครับ <coughs> ถ้าเราจะซัก เราจะเอาน้ำเข้าถังก่อนนะครับหลังจากที่เราน้ำเข้าถัง น้ำมันรั่วมันไหลออกไปปุ๊บเราต้องปิดตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับ เราจะต้องมาปิดไอสวิตช์ ปิดน้ำก่อนและพร้อมกับ คาร์ดตัวนั้นก็จะยกลงสู่ตำแหน่งของการซักนะครับเพราะฉะนั้นเราจะปิดนะครับ หลังจากนั้นมาเราก็จะเอาน้ำใส่ถังนะครับ พอเราเอาน้ำใส่ถังได้ขนาดนะครับเราก็จะซักตามปกติเลยนะครับจะซักได้ตามปกตินะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับแต่ไอตัวนี้ต้องปิดทุกครั้งนะครับ จะเปิดพร้อมกันไม่ได้นะครับถ้าเรามาไอตัวนี้ก็เปิดไอตัวนี้ก็เปิดมันสับสนเลยครับไม่ได้มันจะวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นแหละครับทำงานไม่ได้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ทีนี้ <coughs> ถ้าเราจะซักนะครับเราก็มาหมุนซักได้เลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้15โลนะครับเนี่ยครับ ผมได้ดัดแปลงออกมาเป็น15โลรุ่นนี้ครับมี2เดนน้ำ อันนี้ก็ซักได้ซักดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปเลยนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างตอนนี้ผมจะไล่เรียงเดี๋ยวจะไล่เรียงไปถึงเฟืองคอล่าด้วยนะครับ หลังจากที่เราซักเสร็จนะครับ เราซักเสร็จแล้วนะครับล้านหมดแล้วนะครับล้านหมดแล้วทีนี้เราจะไปปล่อยน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะไปปล่อยน้ำทิ้ง เพื่อจะเข้าสู่ระบบของการปั่นหมาดนะครับ เราจะต้องปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับ ปิดไปเลยนะครับปิดทั้งคู่เลยนะครับ เพราะอันนี้มันจะเป็นเดนดึงน้ำตัวหนึ่งแล้วก็ <coughs> เดนยกคาร์ดตัวหนึ่ง <coughs> อยู่คู่กันตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้สับสนนะครับอันนี้สายของสีน้ำตาลนะครับเนี่ยครับ อันนี้ครับ อันตัวนี้ ปิดน้ำนะครับพร้อมที่จะซักเราจะอยู่คู่กันนี่เลยครับเนี่ยครับถ้าปิดตัวนี้ปุ๊บเอาน้ำเข้าถังไอ้ตัวนี้ไปคู่มันซักนะครับหลังจากที่ว่าเรา ซักเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องปิดตัวนี้นะครับเพื่อที่จะมาปล่อยน้ำทิ้งเห็นไหมครับเนี่ยครับ เราจะมาปล่อยน้ำทิ้ง เราก็กดทั้งคู่ไปเลยครับ เดี๋ยวเดนน้ำก็จะดึงน้ำออกจากถัง คาร์ดก็จะยกเข้าสู่กระบวนการของการปั่นหมาดนะครับ ทีนี้ เราต้องเข้าใจว่าถังฮิตาชินะครับเขาใช้เฟืองนะครับเขาใช้เฟือง <coughs> เฟืองต้องสับกันอย่างสนิท และระบบของเขาก็จะมีการกระตุกนะครับตอนที่จะปั่นหมาดนะครับเขาก็จะกระตุกกระตุกไปเรื่อยๆกระตุกไปคือเริ่ม speed ขึ้น speed ขึ้นให้รอบตัวนี้ครับมันได้จังหวะมันถึงจะ speed เต็มที่นะครับทีนี้ถ้าเราจะปั่นหมาดนะครับเราจะหมุนพรวดเดียวก็ไม่ได้บางครั้งเฟืองไม่เข้ากันนะครับ เฟืองสับกันไม่สนิทเราจะต้องกระตุกนะครับเนี่ยครับเรากระตุกนะครับกระตุกแบบนี้เลยครับกระตุกนิดๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับขยับตัวเนี้ย เนี่ยครับ ระบบของเขาก็จะทำงานอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับเขาจะเริ่มเอาถังหมุน ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นนี่คือระบบของถังซักฮิตาชิถ้าเราทำให้ถูกวิธีมันก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากที่รอบมันได้ ถังรอบมันได้แล้วนะครับมันก็จะไปแรงแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเรามาหมุนทีเดียวพลาด มันจะเกิดการเสียงดังนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ เป็นแนวทางที่พี่น้อง มือใหม่นะครับที่จะดัดแปลง เครื่องซักผ้าแบบ2เดนน้ำนะครับเนี่ยครับ สำหรับผมได้ใส่สวิตช์มา4ตัว เนี่ยครับเนี่ยครับ ส่วนพี่น้องจะทำยังไงผมก็ไม่รู้นะครับแต่บางท่านก็บอกว่าใส่สวิตช์3ทางน่าจะได้อันนี้ผมก็ไม่ถนัดเพราะว่าผมได้ทำมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ หลังจากที่ มันปั่นหมาดหมดแล้วนะครับเนี่ยครับมันปั่นหมาดหมดแล้วนะครับเราจะเติมน้ำเข้าไปใหม่เพื่อที่จะซักนะครับ เนี่ยครับ เราจะต้องปิดตัวนี้ก่อนนะครับไอ้ตัวนี้มันเปิดน้ำอยู่แล้วนะครับ เราปิดเลยนะครับปิดเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะทำการปิดน้ำตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเอาน้ำใส่ในถังเพื่อที่จะให้มันซักนะครับ ถ้าเราปิดลงไปตอนนี้นะครับ ถ้าเฟืองคอล่าเราไม่ได้เจียเฟืองมันออกนะครับมันจะดัง <laughs> เนี่ยครับขณะที่ถังมันยังหมุนเร็วนะครับแต่เราต้องให้มันช้าลงสักหน่อยก็ได้ครับ ถ้าเราเลาะเฟืองออกแล้วนะครับเราปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ <coughs> มันก็ไม่ดัง เห็นไหมครับ มันก็ไม่ดังแต่ถ้าเราไม่เลาะเฟืองนะครับจังหวะนั้น เรา <coughs> ทำการปั่นหมาดทีนี้เราไปกดสวิตช์ตัวนี้คลัตช์มันจะลงมานะครับมันจะสับเพื่อที่จะเบรกนะครับ ถ้าเราไม่เลาะเฟืองเฟืองแตกกรากไปเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ หลังจากที่เราเลาะเฟืองด้านบนมันออก มันก็ค่อยๆจอด จากนั้นก็เอาน้ำเข้าใส่ตามปกติ เห็นไหมครับ <coughs> อันนี้ก็ <coughs> เป็นข้อมูลสำหรับ เครื่องซักผ้าฮิตาชิแบบ 15 กิโลนะครับ แบบมี 2 เดนนะครับเนี่ยครับ15 16 โลที่มันมีเดนน้ำ2ตัวนะครับ <coughs> พี่น้องอาจจะเข้าสับสนตรงที่ว่าสวิตช์นี่แหละครับเนี่ยครับ สำหรับผมใช้สวิตช์4ตัว 4 ตัว เพราะว่าเดนน้ำ กับเดนยกคลัตช์ นะครับ เราก็จะใช้ มาคู่กันตรงนี้ ถ้าเราเอาไปพ่วงกันเข้ามา2สวิตช์ เดนน้ำหยุดไม่พร้อมกันทำให้สวิตช์ขาแตะด้านในหยุดไม่พร้อมกัน อีกตัวหนึ่งหยุดตรงนี้ขามันยังแตะอยู่ มันก็วิ่งไปหาอีกตัวหนึ่งอีกตัวนึงก็หมุนวนนะครับเดนยกคลัตช์ก็หมุนวนยกขึ้นยกลง <coughs> ทีนี้ไอ้ตัวนี้จะหยุดนะครับไอ้ตัวดึงน้ำจะหยุดมันก็หยุดไม่ได้ไฟตัวนั้นก็วิ่งไปวิ่งมาเพราะฉะนั้น แยกมันไปคนละส่วนเลยนะครับ <coughs> ไอ้ฝั่งเปิดน้ำนะครับเป็นสายสีม่วงนะครับ <coughs> สายสีม่วง ของ เดนยกคลัตช์ ใส่ตัวนี้พร้อมกับสายไฟนะครับ <coughs> เดนดึงน้ำ สายสีม่วงจะต้องเข้ากับสวิตช์ตัวนี้พร้อมกับสายไฟ สายลายนะครับเนี่ยครับสายลายมานี่แหละครับ ส่วนสีน้ำตาลของเดนน้ำ <coughs> เดนดึงน้ำมันก็จะมาเข้านี่เส้นหนึ่งพร้อมกับสายไฟสายลาย ส่วน เดนยกคลัตช์ตัวนี้นะครับ ก็เป็นสีน้ำตาล พร้อมกับสายลายเท่านั้นเองนะครับ <coughs> ทีนี้ สายลายนะครับสายลายจะต้องขึ้นมานะครับพ่วงมาเข้ามานี่เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งนะครับพ่วงกันมาเลยเข้ามาหาลานซักเส้นหนึ่งแล้วก็ <coughs> ลานปั่นแห้งเส้นหนึ่ง แล้วก็พ่วงมานี่เส้นนี้ขึ้นเห็นครับนี่สายลายทั้งหมดเลยนะครับสายไฟนะครับสายไฟนะครับ สายลายเข้ามาตรงนี้ ส่วนสายเอ็น จะวิ่งไปหา เดนน้ำ2ตัวและมอเตอร์เท่านั้นเองนะครับส่วนสายลายจะมาข้างบนนี้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้จะ <coughs> จำได้นะครับว่าตัวนี้จะเป็นสายสีม่วง ใช่ครับสายสีม่วงเพื่อที่จะเปิดน้ำ สายสีน้ำตาลจะต้องเป็นตัวปิดน้ำ เห็นไหมครับ เราอย่าไปเปิดสวิตช์พร้อมกันทั้งหมดไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับถ้าเราจะปล่อยน้ำทิ้งเพื่อที่จะปั่นหมาดเรากด2ตัว พร้อมกันไปเลยตอนนี้เดนน้ำ กับเดนยกคลัตช์ทำงานพร้อมกันเลยครับเนี่ยครับ เดนน้ำก็จะปล่อยน้ำออก เดนยกคลัตช์ก็จะยกคลัตช์เข้าสู่ตำแหน่งของการปั่นหมาดนั่นแหละครับ ทีนี้หลังจากที่ปั่นหมาดเสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะมาเปิดตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะปิดน้ำขังน้ำไว้ในถัง เราจะต้องปิด2คู่นี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ปิด2คู่นี้ก่อนนะครับ จากนั้นมา ตอนนี้ถ้าเราน้ำเข้าใส่ถังนะครับ มันยังค้างอยู่นะครับ เพราะมันยังไม่ได้ปิดนะครับ เพราะมันอยู่ตำแหน่งของการเปิดอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะให้น้ำขังในถังนะครับ เราต้องมาปิดตัวนี้นะครับพอเราปิดตัวนี้ปุ๊บนะครับ คาร์ดก็จะยกลงสู่ตำแหน่งของการซัก เดนดึงน้ำก็จะเข้ามาปิดน้ำไว้ให้เรานะครับ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำเข้าในถัง เนี่ยครับ เนื่องจากว่าพี่น้องสับสนกันตรงนี้เท่านั้นเองครับว่ามันทำไมมันถึงปล่อยน้ำบ้างไม่ปล่อยบ้างหุบไปหุบมา เพราะว่าเราทำไม่ถูกเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ทีนี้ <coughs> จะสังเกตได้ว่าตอนเนี้ย <coughs> มันปิดน้ำแล้วคาร์ดก็ยกแล้วสู่ตำแหน่งของการซักแล้วนะครับ เราเอาน้ำใส่ถังได้ขนาด แล้วก็มาหมุนซัก มันก็ซักให้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะซักให้ตามระบบของมัน พี่น้องเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ ไม่สับสนนะครับ ต้องใส่สวิตช์4ตัวนี่นะครับ มันถึงจะ ทำงานคนละส่วนกัน ถ้าเราเอาสายไฟไปพ่วงเข้าหากันนะครับ ระหว่างเดนน้ำ2ตัวมันจะวนไปวนมานะครับ <laughs> ไม่ได้นะครับ <coughs> เอาละครับเข้าใจนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ ปิดน้ำแล้ว มันปิดน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเรา <coughs> หมดร้านแล้ว ท่านจะเอาไปน้ำปล่อยน้ำออกแล้ว เราต้องปิดคู่นี้ก่อนเลยนะครับ ปิดเลย เอาละครับ อันนี้ฉันจะเอาออกแล้วน้ำอ่ะ เนี่ย <coughs> ฉันจะปั่นหมาดแล้ว กด2ตัวนี้ เดนน้ำดึงน้ำออก เดนยกคัดก็ยกคัดขึ้น เพื่อที่จะทำการปั่นหมาดนะครับ เนี่ยครับ ระหว่างนั้นเราอาจจะ ไปเคลียร์ผ้าในถังก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะพันกัน แล้วก็ไปแกะผ้าออกจากกันทำให้มันช่วยมันสักหน่อยนะครับ <coughs> หลังจากที่ช่วยมันดีแล้วนะครับ เราก็จะมาปั่นหมาด การปั่นหมาดให้ถูกวิธี เนื่องจากว่าเขามีเฟืองอย่างที่ผมว่านะครับ แล้วกระตุกนะครับ กระตุกไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย เพื่อที่จะสปีดถังให้มันไปตามระบบของมันเมื่อมันได้รอบแล้วไม่เขย่าแล้ว เราก็ หมุนเต็มที่ก็ได้ดูนะครับ นะครับ ผมจะสปีดถังนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ผมปิดแบบนี้ครับ เปิดแบบนี้ สตาร์ทมันไปเรื่อยๆ พอมันได้รอบแล้วไม่เขย่าแล้ว แล้วก็หมุนเลยครับ เห็นไหมครับ นิ่งสนิทนะครับเพียงแต่ว่าเราทำไม่ถูก นะครับ เราทำไม่ถูกวิธีมันเลย <coughs> รู้สึกว่ามันจะมีปัญหานะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับถ้าต่อไม่เข้าใจยังไงครับสำหรับเดนน้ำสองตัวนะครับ และระบบการใช้งานยังไง โทรมาถามผมได้นะครับ ที่นพดลสีมาลานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ